สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money ค่ะกับรายการที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เฟิร์นรับหน้าที่เหมือนเดิมค่ะมามั่งคั่งด้วยการวางแผนกันนะคะวันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะวางแผนเกษียณให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีวินัยในการออมได้อย่างดีด้วยนะคะเรื่องนี้เราต้องไปฟังจากนักวางแผนการเงินที่จะมาแบ่งปันมุมมองให้กับเราคุณกฤษเศรษฐนันท์ค่ะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกฤษค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพูดคุยถึงอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจไม่น้อยเลยคุณกฤษเกริ่นไว้ก่อนเข้ารายการด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเฟิร์นเล่าให้ฟังก่อนเบื้องต้นนะคะเพราะว่าท่านนี้บอกว่าตอนนี้อายุประมาณ33
ครับ ครับผม
ปีนะคะเป็นเพศชายค่ะสิ่งที่น่าสนใจก็คือรายได้เขาสูงทีเดียวนะคะ 165,000 บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็เป็นรายได้คงที่ด้วยส่วนเป้าหมายเขาก็ชัดเจนมากเลยค่ะบอกว่าอยากจะเกษียณอายุตอน 45 ปีนะคะแล้วก็มีเงินใช้เดือนละ 30,000 บาทเฉพาะผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยเคสนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นเบื้องต้นแล้ว
เคสนี้เนี่ยเนื่องจากรายได้ค่อนข้างสูงนะครับและดูจากข้อมูลซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในรายละเอียดกันนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยในการเก็บเงินนะครับทำให้โอกาสในการประสบความสำเร็จในทางการในเรื่องของแผนการเงินที่ต้องการอย่างเช่นการเกษียณเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกันในรายละเอียดนะครับ
อืม ได้เลยค่ะ
ก็ขอเริ่มต้นที่สมมติฐานก่อนเช่นเคยนะครับเนื่องจากทางผู้รับคำปรึกษาเนี่ยได้ระบุมาว่าเป็นรายได้คงที่นะครับเราอาจจะคิดว่าเป็นคงที่ไปก่อนนะครับในช่วง10ปีนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยรายได้ก็ควรจะมีการเพิ่มขึ้นแหละ
ค่ะ อือหือ ตามเงินเฟ้อ
นะครับครับผมแต่ว่าอันนี้อาจจะยังไม่ได้ใส่สมมติฐานในเรื่องของการเพิ่มของรายได้เข้าไป
ค่ะ
นะครับในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเราใช้ที่ 3%
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยหลังหักภาษีจากการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆก็คือตลาดทุน 12%
ค่ะ
นะครับ ตราสารหนี้ 5% นะครับแล้วก็ตลาดเงิน
อืม
2.5%
ค่ะ
นะครับแล้วก็เนื่องจากผู้รับคำปรึกษามีการลงทุนในทองคำด้วยนะครับ
อืมก็เลยเพิ่มมาด้วย
ก็เลยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเป็นประมาณสัก 8% ต่อปีแต่ว่าจริงๆแล้วดูตามสถิติแล้วเนี่ยอาจจะได้สักประมาณ10นะครับย้อนหลังไกลๆหน่อยสัก10ปีนะครับแต่ว่าเราใช้ที่
อืม อืม ค่ะ
8% เป็นการเป็นเรียกว่าเซฟไว้ก่อน
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยเราก็มาวิเคราะห์งบการเงินนะครับจากรายได้ทั้งหมดเนี่ย 165,000 บาทต่อเดือนนะครับคิดเป็นประมาณ
เดือน
1,980,000 บาทต่อปี
เกือบ2 ล้าน
นะครับเกือบ2ล้านนะครับซึ่งมีการเก็บเงินในสินทรัพย์ต่างๆเยอะมากนะครับเป็นคนที่มีวินัยมากนะครับระบุมาเลยว่าจะเก็บต่อปีเท่านั้นเท่านี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อชัดเจนเลย
ชัดเจนครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ก็ลงทุนใน LTF เนี่ย 300,000 ต่อปีก็เอาไปใช้ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับแล้วก็มีลงทุนใน
ค่ะ
RMF 300,000 ต่อปีนะครับชำระเบี้ยประกันชีวิต 100,000 บาทต่อปีนะครับ
อืม
ลงทุนในกองทุนเปิด 120,000 บาทต่อปีนะครับแล้วก็ลงทุนในหุ้นอีก
ค่ะ
120,000 บาทต่อปี
ค่ะ
นะครับส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม 9,000 บาทต่อปีนะครับตามกฎหมายนะครับลงทุนในทองคำ10
อืม
บาทหรือประมาณ 200,000 บาทต่อปี
ค่ะ
นะครับ ซื้อสลากแล้วก็ตั้งใจไว้จะซื้อสลากออมสินด้วย
อือฮะ
นะครับประมาณ 500,000 บาทต่อปีทีเดียว
จริงๆดูเงินลงทุนของเขานี่ก็เป็นล้านแล้วเหมือนกันต่อปีนะคะ
ครับผม ต่อปีครับ
ด้วยรายได้2ล้านแล้วก็ลงทุนล้านหนึ่งก็เท่ากับเขาออมแล้วก็ลงทุนประมาณ50%ทีเดียวถือว่าเยอะ
ครับ ถือว่าเยอะครับจริงๆแล้วคำนวณมาทั้งหมดแล้วนี่ตอนนี้คือยังไม่ได้รวม
ใช่ไหมคะ
สลากออมสินที่จะซื้อในปีหน้านะครับหากรวมเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือจะลงทุนค่อนข้างจะเยอะในเปอร์เซ็นต์ที่เยอะประมาณสัก 70-80% นะครับ
อืม โอ้โห ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เป็นสิ่งที่ดีครับซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าเราสามารถเก็บเงินได้ขนาดนั้นโดยที่ไม่กระทบไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเกิดจะต้องอดเกินไปบางทีอาจจะทำให้ใช้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับแต่ว่าในลักษณะนี้เนี่ยดูจากความตั้งใจแล้วคิดว่าคงจะมีการใช้มีไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือการเก็บเงินนะครับเก็บเงินเพื่อการเกษียณจริงๆนะครับในเรื่องของLTF
นะคะ อือฮะ อืมถูกต้อง อือฮึ ค่ะ
RMF เนี่ยก็ ชัดเจนอยู่คือเป้าหมายเนี่ยเอาไว้ระยะยาวนะครับในการเกษียณด้วยแล้วก็เพื่อลดหย่อนภาษีด้วยนะครับก็ซื้อเกือบจะเต็มสิทธิ์ที่จะใช้ได้
อืมฮึ ค่ะ อ๋อ
นะครับ แล้วก็เบี้ยประกันชีวิตเนี่ยกำหนดมาว่าเบี้ย 100,000 บาทต่อปีเนี่ยผมขออนุญาตประมาณการว่าเป็นคือเนื้อเขาระบุมาว่าเป็นสะสมทรัพย์และมีสุขภาพด้วยนะครับแต่ขอประมาณการว่าในช่วง10
ค่ะ อืม
ปีข้างหน้านะครับเนื่องจากโครงการไม่ได้ให้รายละเอียดมาแต่ว่า 10 ปีข้างหน้าประมาณการว่าอาจจะมีเงินเป็นกระแสเงินสดออกมาที่ช่วงประมาณอายุ45หรือที่ต้องการเกษียณตามเป้าหมายเนี่ยประมาณ1ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับประมาณ1 ล้านบาทนะครับ
ม
ส่วนกองทุนเปิดเนี่ย 120,000 บาทต่อปีก็คือลงทุนในตลาดทุนนะครับก็ตามสมมติฐานเนี่ยก็ให้ลงในตลาดหุ้นลงทุนในหุ้นกองทุนหุ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับล้วนๆนะครับก็ผลตอบแทนจะได้ประมาณ 12% ต่อปีตามสมมติฐานนะครับแล้วก็ลงทุนในหุ้นก็เช่นกันนะครับ 120,000 บาทก็
อืม ค่ะ
สมมติฐาน 12% ต่อปีเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตย้อนไปที่ RMF กับ LTF นิดหนึ่งนะครับ LTF กำหนดตามกฎหมายเนี่ย 65% ลงทุนในหุ้น
ใช่ค่ะ
นะครับฉะนั้นก็ขอจัดสัดส่วนของ LTF RMF อยู่ที่ 65 ต่อ 35 นะครับผลตอบแทนเฉลี่ยของ2ส่วนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
10.6% ต่อปี
ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมาดูกองทุนประกันสังคมเนี่ยก็ตามกฎหมายแล้วนะครับปลายตอนที่อายุประมาณ 45 เนี่ยก็จะมีกองทุนถ้า รับเป็นบำนาญกำหนดจะไม่ได้รับเป็นบำนาญชราภาพเพราะว่าจะยังตามกฎหมายก็คือเราก็จะรับเป็นบำเหน็จออกมาได้นะครับเพราะ
อ๋อ ค่ะเป็นเงินก้อน
เป็นเงินก้อนนะครับประมาณ
อือฮึ
600,000 บาท
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลงทุนในทองคำเนี่ย10 บาท หรือประมาณถ้าคิดเป็นค่าประมาณก็ประมาณสัก 200,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงทุนในทองคำถ้าเกิดเรากำหนดว่าลงเป็นจำนวนบาททองทุกๆปีเนี่ยอาจจะคำนวณยากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่สามารถทราบได้ว่าในแต่ละปีต่อไปบาททองแต่ละเป็นเท่ายังไงนะครับก็ขออนุญาตสมมติฐานที่ลงทุน
อืม ค่ะ ราคาทองคำจะเป็นยังไง
200,000 บาทต่อปีไปเลยนะครับแต่เป็นตัวเลขกลมๆแต่จะกี่บาททองนั้นต้องแล้วแต่ว่าตอนนั้นราคาทองเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดราคาทองเพิ่มขึ้นไปแล้วเราลง10
ค่ะเป็นตัวเลขกลมๆอ๋อ ค่ะ
บาทอีกเนี่ยบางทีอาจจะไม่ทราบแล้วว่ากระแสเงินสดเรารับได้ไหม
อือฮึ ค่ะ
นะครับซื้อสลากออมสินก็ปีหน้านะครับ2558นะครับ
ค่ะ
500,000 บาทต่อปีนะครับ
อือฮึ
นี่คืองบการเงินทั้งหมดนะครับ
จริงๆแล้วถ้าดูจากงบที่เขาลงทุน RMF LTF ประกันชีวิตนะคะแล้วก็เรื่องของกองทุนต่างๆเขาได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณปีละเท่าไหร่ได้อะคะ
ครับ ถ้าเกิดนำมาเฉลี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยก็ได้ร่วมประมาณสัก
พอร์ตการลงทุน
8-10% ต่อปีนะครับถ้าเฉลี่ยทุกอย่างเลยนะครับ
อืม ค่ะถือว่าความเสี่ยงระดับกลางใช่ไหมคะ
ระดับกลางๆครับถือว่ารับได้นะครับในอีก10ปีนะครับที่จะประมาณเกือบ10ประมาณ10กว่าปีที่จะใช้จน12ปี
ค่ะ อืม
นะครับที่จะเอาเงินออกมาใช้นะครับ เหลือกระแสเงินสดทั้งหมดเนี่ยหลังจากออมในที่ต่างๆแล้วเนี่ยในปีณปีนี้นะครับเหลือ 331,000 บาทต่อปีหรือประมาณ
อืม
27,583 บาทต่อเดือนซึ่งก็น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาใช้
ค่ะ
ในไลฟ์สไตล์ของเขานะครับซึ่งดูจากเทียบกับเป้าหมายแล้วที่บอกว่าต้องการ
อือฮึ
30,000 บาทใช้ 30,000 บาทหลังเกษียณก็สอดคล้องกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
30,000 บาทเนี่ยเราอาจจะคำนวณเป็นมูลค่าอนาคตด้วยว่าตอนที่เขาเกษียณเนี่ยจาก
อืม
30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยมันจะกลายเป็นเท่าไหร่
จะเป็นเท่าไหร่เพราะว่ามีเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวด้วย
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมีสินทรัพย์อีกที่หนึ่งก็คือเป็นทองคำแท่ง50
ค่ะ
บาท
โอ
นะครับเป็นคน้ที่ชอบสะสมทองนะครับมีทรัพย์สินประมาณ1ล้านบาทนะครับตีเป็นค่าคร่าวๆโดยประมาณนะครับก็ใช้
ค่ะ อือฮึ
8% ต่อปีในการคำนวณ
คำนวณผลตอบแทน
เช่นกันนะครับ
ค่ะมาดูเป้าหมาย
เมื่อ วิเคราะห์เป้าหมายแล้วนะครับ เกษียณอายุตอนอายุ 45 นะครับมีเงินใช้เดือนละ 30,000 บาทถ้าเราคิดเป็นมูลค่าอนาคตอีก 12 ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ
ก็จะเป็นใช้เดือนละ 42,773 บาท
อื
หรือประมาณ
ม
513,000 บาทนะครับโดยประมาณต่อปีนะครับก็
ค่ะต่อปี
แล้วเป้าหมายเนี่ยต้องการใช้ลักษณะนี้นะครับแต่ว่าพอเรามาดูณวันเกษียณสินทรัพย์ทั้งหมดที่เราลงทุนมีการลงทุนเข้ามาต่อเนื่องนะครับต่อปีเข้ามาลงทุนทั้งหมด12
อ่า ค่ะ
ปีเนี่ยรวมสินทรัพย์ทั้งหมดที่จะออกมาตอนอายุ 45 เนี่ยจาก ที่กำหนดไว้นะครับที่จะจากที่แผนที่ทำไว้เนี่ย36 ล้านบาทโดยประมาณ
อันนี้รวมผลตอบแทนแล้วด้วยใช่ไหมคะ
รวมผลตอบแทนแล้วด้วยครับ
อืมเพียงพอไหมคะกับที่เขาต้องการใช้
36 ล้านบาทเนี่ยถ้าเรา เนื่องจากไม่ได้เป็นการใช้เงินเกษียณโดยการดึงจากกองทุนนี้มาใช้จนหมดนะครับ
อ่าไม่ได้ใช้เงินต้นเลย
ไม่ได้ใช้เงินต้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้อง วางแผนยังไงให้กองทุนก้อนนี้สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนไปได้เรื่อยๆ
อือฮึ
โดยที่ผลตอบแทนจะไม่ไปกระทบเงินต้น
ค่ะแล้วก็ได้ประมาณ30,000
นะครับ
บาทต่อเดือนตามที่เขาต้องการ
ใช่ครับและก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเงินเฟ้อด้วย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยปีแรกจะใช้เงิน 500,000 กว่าบาทหรือ 42,000 บาทต่อเดือนเนี่ย
อือฮึ
ปีต่อไปก็ต้องมากขึ้นตามเงินเฟ้อนะครับจะต้องวางแผนยังไงก็มาดูกันนะครับเมื่อได้มา36ล้านบาทตอนอายุ45นะครับช่วงเกษียณเนี่ยปรับสัดส่วนการลงทุนนะครับไม่ต้องลงหุ้นก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับพันธบัตรประมาณ 30% ตลาดเงินสัก 70% เพื่อความเสี่ยงต่ำๆเลย
อันนี้เขาควรลงทุนเองหรือว่าใช้ผ่านกองทุนรวมดีกว่ากันนะคะ
นะครับ ผ่านกองทุนรวมก็ได้ครับหรือว่าจะลงทุนเองก็ได้แต่ว่าคือถ้าเป็นกองทุนรวมเนี่ยมันก็ช่วยกระจายความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับแต่ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแต่เนื่องจากมันไม่ได้ลงทุนในหุ้นนะครับเป็นพันธบัตรหรือตลาดเงินเนี่ยการลงทุนเองหรือการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยก็อาจจะให้ผลตอบแทนหรือระดับความเสี่ยงที่ไม่ต่างกันมากนัก
ระดับหนึ่ง อืม ค่ะ
นะครับงั้นเนี่ยเมื่อลงแบบนี้เนี่ยลงทุนแบบนี้เนี่ยก็จะได้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยหลังเกษียณประมาณ 3.25% ต่อปี
อืมเขาไม่มีหุ้นเลย
นะครับ ใช่ครับ 3.25% ต่อปีดูเหมือนน้อยนะครับแต่ว่าเนื่องจากกองทุนตั้งต้นตอนอายุ
ค่ะ
45เนี่ยเขามีค่อนข้างเยอะ
36 ล้าน
นะครับและเขาเป็นคนใช้เงินประหยัด
อืม 30,000 บาทเองที่เขาต้องการ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับฉะนั้นเนี่ยพอเรามาดูตามชาร์ตแล้วเนี่ยครับก็จะเห็นว่าในช่วงแรกตอนอายุ
ค่ะ
33 ถึง 45 เนี่ยเป็นการเก็บเงินสะสมขึ้นมานะครับแล้วก็จะเห็นชาร์ตเป็นสีส้มนะครับที่เป็นการใช้เงินนะครับถ้าเราสามารถที่จะจัดการลงทุนตามนี้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
3.25% และนำเงินออกมาใช้จากผลตอบแทนนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำให้กองทุนเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ลดลงนะครับไม่ลดลงแต่ถ้าปรับลงมาอยู่ที่ความอัตราผลตอบแทนสักประมาณ1หรือ
อืม ค่ะ
2% เนี่ยอาจจะกองทุนอาจจะโตขึ้นในช่วงแรกแต่จะไปลดลงในช่วงอายุประมาณ
อืม
60-70 ขึ้นไปจะเริ่มลดลงแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นลักษณะ
อย่างนี้แปลว่าเขาใช้ดอกผลของเงินต้น36ล้านบาทที่เขาสะสมมาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอายุ45เนี่ยได้ไปจนถึงอายุประมาณ85ปีเลย
ครับผมใช่ครับ ครับนี่คือวางแผนไว้ที่ทำชาร์ตมาให้ดูคือ 85 แต่ว่าในอนาคตก็ยังไปต่อได้เนื่องจากเขาทำโดยที่ไม่กระทบเงินต้นนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะยังไม่ได้
แต่จริงๆ ค่ะ อ๋อ อืม
diverge ขึ้นไปเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุดก็อาจจะไปลดลงในช่วงอายุอาจจะเกิน
ค่ะ
85 ไปเล็กน้อยก็อาจจะเริ่มมีการลดลง
อืมฮึ
นะครับแต่ที่สำคัญข้อควรระวังก็คือการวางแผนพวกของสิ่งค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดฝัน
ค่ะ
นะครับเรื่องของสุขภาพ
เช่นอะไรคะอ๋อ
นะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องแอดเข้ามานะครับเรื่องของการวางแผนประกันภัย
อืมฮึ
นะครับเพื่อให้ป้องกันไม่ให้การวางแผนที่จะไม่กระทบเงินต้นเนี่ยเกิดผิดเพี้ยนไป
ค่ะ
นะครับเป็นลักษณะ
ในฐานะที่คุณกฤษเองก็อยู่ในแวดวงประกันด้วยนะคะเล่าให้ฟังนิดนึงสิคะว่าถ้าเขาตั้งใจที่จะวางแผนเกษียณแบบนี้เงินก้อนนี้ไม่แตะแล้วก็คืออยู่ในเรื่องของการวางแผนเกษียณแล้วแล้วในส่วนของการประกันชีวิตเรื่องของสุขภาพเนี่ยเขาควรเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเองอะคะ
ครับผม ครับ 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 ครับหลักๆก็คือเลือกตามไลฟ์สไตล์ของเรานะครับโดยการที่เราดูว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้บริการอย่างไรเวลาที่เราไปใช้บริการโรงพยาบาลนะครับเลือกแล้วทีนี้เนี่ยการทำประกันสุขภาพเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำและเราทำแบบเป็นสุขภาพระยะยาวนะครับเราจะค่อนข้างรู้กระแสเงินสดที่เป็นเบี้ยประกันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับแน่นอนค่อนข้างแน่นอนนะครับก็จะทำให้ง่ายในการที่เราจะเอามา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม แน่นอน
คำนวณรวมว่าเราจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะครับเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องวางแผนการลงทุนจัดโดยการจัดกองทุนเกษียณของเราเนี่ยในสัดส่วนแบบไหนเปลี่ยนอาจจะปรับแต่งอย่างไรนะครับก็เราก็จะต้องเพิ่มในส่วนของกระแสเงินสดในการวางแผนประกันสุขภาพเข้ามาเท่านั้นเองนะครับแต่ดูจาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กองทุนที่เรามีแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าตอนที่อายุประมาณ33เนี่ยไปจนถึงอายุ50เนี่ยก็ประกันสุขภาพเนี่ยเบี้ยจะยังไม่แพงมากนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เบี้ยจะไปสูงขึ้นตอนช่วงอายุเกิน50ถึง60ไป
อ๋อ
นะครับเป็นลักษณะนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าทำไว้ก็ควรทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วย
ถูกต้องครับ
ฝากทิ้งท้ายกับคนนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็สำหรับท่านนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับในการที่วางแผนเกษียณอายุนะครับซึ่งวางแผนค่อนข้างจะรวดเร็วและมีวินัยในการเก็บเงินค่อนข้างสูงนะครับซึ่งออมก่อนรวยกว่าแน่นอนนะครับและก็ออมก่อนสบายกว่าเช่นกัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับฉะนั้นก็ฝากสำหรับท่านที่ผู้ชมรายการที่สนใจในเรื่องของการวางแผนเกษียณนะครับหรืออาจจะยังไม่สนใจก็ตาม
ค่ะ
ลองวิเคราะห์พิจารณาไลฟ์สไตล์ของเรา
อือฮะ
นะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าเราวางแผนเก็บเงินอย่างไรก็จะที่จะทำให้เราเนี่ยมีการเกษียณได้อย่าง เป็นสุขและก็ตอบไลฟ์สไตล์ปัจจุบันของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่าวินัยทางการออมการลงทุนของท่านนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้ในวันนี้เป้าหมายของเขานะคะที่ต้องการเกษียณอายุในวัย 45 ปีนะคะแล้วก็อยากใช้เงินประมาณนะคะเดือนละ 30,000 บาทในมูลค่าเงินปัจจุบันเนี่ยนะคะเป็นไปได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยด้วยแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีรายได้เยอะแต่ว่าใช้จ่ายแบบชาญฉลาดต้องใช้อย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ประหยัดจนเกินไปคือวิถีชีวิตยังคงเหมือนเดิมแต่ว่านำเงินส่วนต่างเนี่ยนะคะไปออมแล้วก็ลงทุนเพื่อใช้ในอนาคตนะคะใครก็ตามถ้าสามารถบริหารจัดการแบบนี้ได้นะคะก็ต้องขอชื่นชมคนนี้ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนรายการทุกๆคนเลยนะคะให้สามารถทำตามเป้าหมายได้เพราะวินัยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราบรรลุความสำเร็จในแต่ละเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยก็ตามค่ะส่วนนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณกฤษเศรษฐนันท์ค่ะซึ่งเป็นนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยที่มาแบ่งปันมุมมองให้กับเราขอบคุณมากค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ ครับผม ดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะแต่ใครอยากจะวางแผนการเงินกับเรานะคะก็อย่าลืมเขียนแผนของคุณเข้ามาได้นะคะข้อมูล2ส่วนหลักๆนะคะ1ก็คือทางด้านของข้อมูลส่วนบุคคลรายได้รายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินอายุอาชีพนะคะแล้วก็อย่าลืมเป้าหมายการเงินของคุณด้วยนะคะเขียนมาให้ละเอียดนะคะแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นนะคะ sirathaya@set.or.th นะคะแล้วก็ติดตามการวางแผนการเงินได้ในทุกๆวันพุธแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ในรายการ Smart Money ใครดูไม่ทัน คลิกชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ moneychannel.co.th ค่ะแล้วก็ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะคะถ้าอยากพูดคุยกันก็กดไลค์ใน Facebook ได้เลยนะคะเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตาม Smart Planning กันค่ะ